ซัมเมอร์เดือด นิวเคลียร์หรรษา รีวิวสินค้าแซ่บชนะค่าน้ำมัน เรียกว่าดีกรีความแซ่บไม่แพ้พี่สาวเลยสักนิดค่ะสำหรับนักแสดงสาวนิวเคลียร์หรรษา ที่ต้องบอกเลยว่าจะจับหยิบอะไรก็สร้างความฮือฮาตลอด และยิ่งเวลาที่เจ้าตัวใส่ชุดแหวกเว้าเมื่อไหร่ ยิ่งทำให้ฮือฮาหนักสุดๆเลยจ้ะ ล่าสุดทำเอาหนุ่มๆตาค้างแสบตากันสนั่น เมื่อสาวนิวเคลียร์รีวิวสินค้าได้แซ่บระเบิดมากมากด้วยการนุ่งชุดสายเดี่ยวสีดำ body crop อวดอกอึม หน้าท้องแบนราบ เอวเอสผอมเพรียว เสิร์ฟคู่กางเกงขาสั้นสุดเผ็ด โชว์เรียวขายาว ผิวพรรณขาวกระจ่างมากมากเลยจ้ะแม่ มาพร้อมโพสท่า inner จัดเต็ม อกเป็นอก เอวเป็นเอว บอกได้คำเดียวว่าทั้งน่ารัก ทั้งสวย และแซ่บอยู่รวมกัน แบบนี้ไม่รีรอรีบเข้ามากดไลค์ให้รัวๆ